อืมเอา ขอเข้าไปเลย บึก นี่คือเหยื่อปลาโด นี่ ปล่อยไปเลย ตัวนี้เขาใส่เบอร์ตัวนี้มันบ่
แม่น
พอดีเลยดิ พญาอีกพญานี่
ใส่เบ็ด เบ็ดปลาโดสองหลังนี่ เนี่ยสองต้นปลาดุก
ใส่เผือกใส่เผือก
ใส่เบ็ดเผือก
เบ็ดสาย
เบ็ดสายนี่ สายสั้นๆนี่ ใต้สะพาน
ไม้ใต้สะพานหน่อย
อืม ลองมัน เปลี่ยน
ครับโดมออนซอนเดย์ครับ มื้อนี้พาพี่น้อง ลงเหือครับ พญายนิดสิพามาใส่เบ็ดเผือกเบ็ดสายเอาปลาโดนะครับมื้อนี้เอาใส่เหยื่อปลาดุกนะมื้อนี้เอาใส่เหยื่อปลาดุก เดี๋ยวสิก้างไว้ก่อนนะครับล่ะมาลุ้นกันว่าสิหมานบ่สิติดบ่นะครับ ล่าไอชะโด ให้พี่น้องเบิ่งขั้นตอนในการ กางเผือกเลยนะครับนะให้พ่อใหญ่สนิทพาเห็ดไปเลยครับ ผูกเผือกกันเด้อนะ
อืม เห็นจังว่าก็ติ้งกันอยู่
ดึงยุบยุบยุบมันได้รุ่นเลยเลย
อืม
<laughs> ผูกเผือกครับ เบ็ดสายนะครับหรือว่าเบ็ดลาวเบ็ดเผือกบ้านเฮาเอิ้นนะครับ
ให้บนไล่เราสั่นๆสองตู้สองหลัง
ได้เหยื่อมาสองโต เดี๋ยวใส่สองเส้นนะครับนะเบ็ดเบอร์อย่างไง
มือแปด
มันนี่ใส่เบ็ดเบอร์แปดนะครับมันนี่ใส่เบ็ดเบอร์แปด ของนี่มันจิตต่อมาจากกัน
น้องสนิง
น้องเสนียงไปหามูลเนาะ
ลุงมูน แม่น
เมื่อนั้นลุงแขกได้ปะดูเลยส่งมาลอง
ตะกี้ก็ใช้เอานี่แหล้ว เพราะว่าน้ำมันขึ้นหลายแล้ว
น้ำมันยิงขึ้นนี่
น้ำมันขึ้นไปหากันเรื่อง
ตัวป้าสิอยู่วะนะครับ
แม่น
กำลังวางวางวางเบ็ดนะครับ
น้ำเปียก
วางเผือกวางเผือกแล้วก็สิมาเกี่ยวเบ็ดนะครับ เผือกไม่ได้นี่ เผือกเก่าอยู่ในมูลพุ่น ท่านได้คู่
ก็สิมาตีเบ็ดเบียกกันเอา
พ่อใหญ่เอาอันเอาเบ็ดมาตีน้ำไปหยัง ยามวันเสาร์วันหยัง
บ่มา
พ่อใหญ่บ่ได้ไปใส่
ตีเบ็ด มึง ผู้เขานี่บ่แต่เขามาตีเบ็ดผมเนาะ อืม
นี่นะครับวางวางไอ้ วางวางสายวางเผือกนะครับ ตอนนี้เขาจะมาวางเบ็ดก่อนนะครับ วางเบ็ดก่อนนะครับมาใส่เบ็ดวางเบ็ดไว้ก่อนนะครับ มีใส่เหยื่อปลาดุกนะครับ คุณละ นี่อุ้ยนะ ป้าอย่างบนมันขึ้นอยู่นะ มันมันเป็นไอ้ คลองซอยมันมันบ่ค่อยกว้างนะครับ มันใส่บ่ได้หลายหลัง พอสิใส่รอบเดียวบางก่อนนะครับ ทดสอบหมายก่อนเนาะพ่อใหญ่ แต่ว่าพ่อใหญ่นี่เคยได้เลยเด้ อยู่นี่เคยได้บ่
แม่นได้น้ำหน่อย
แต่ว่าน้ำมันบ่ได้หลายขนาดนี้ น้ำบ่ได้หลายปานนี้ มีป้าขึ้นอยู่นี่จ๊อบจ๊บจ๊อบแจ๊มอยู่น่ะ โอ้ยเบ็ดเพิ่น
มื้อนี้สิใส่เบ็ดเบอร์แปดจัก
บ่ใหญ่เลยเด้นั่น
เบอร์แปดบ่ทันใหญ่พอดี
พอดีบ่
มันเบอร์สิบเป็นใหญ่เบอร์เก้า นี่เบอร์สิบ
นั่นเบอร์สิบ
ใส่ตัวนี้แหละลองนี่เบอร์
ตัวนี้เขาใส่เบอร์ตัวนี้แม่นบ่
แม่น
พอดีเลยติ
ประมาณนั้นนะคิดว่าจะพอดี สองหลัง ใส่ตัวนี้ใส่หลัง เอาหน่อยก่อน อ่ะ กองยังไง
ของบักลุก ของเฮือ
ลุกจะลุก
มันนี่สิใส่เบ็ดเบอร์แปดนะครับ เบ็ดเบอร์แปด พญานิดว่าพอดีป่ะสันหันเบอร์สิบมันสิใหญ่โพด คือบ่ใหญ่โพดดอกว่าเนาะ
หาตัวหน่อยมันกินมัน เหลือบ่ติด
เพราะว่ามื้อนี้เขา เขามาลองก่อนนะมาลองก่อนเขามาลองหมายกัน หมายถือว่างามอยู่เด้นี่
จำห้องหลวงพ่อบ้างเขา วันนี้มาตีเบ็ดอยู่บ้าน อย่างไรเขาตีเบ็ดถือเปียกกันเลย
นั่นป้าขึ้นอยู่เลยแต่ว่าป้าอย่างไร
มาหน่อยหน่อย
มาหน่อยหมอนบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บอยู่นี่
มาวันนี้บ่ถึง ระหว่าง นะ เดี๋ยว มันหมานเด้อ
<laughs> มันมานะ
เดี๋ยวปลาเข่านะ
เอ็นเบอร์ไหนเบอร์สี่ห้าป่ะ สายเผือก
ได้สิบห้า ได้สิบห้า
ได้สิบห้า เหยื่อปลาดุกนะครับ ปลาดุกรถ
รถเข่ง
ปลาดุกรถเข่ง เครื่องโลกหมดเลยนะ
สามสิบบาท
ตลาดก็ลงซื้อยังวะ ไปเสียบช่วงใดมันไง
ช่วง
โอ้ช่วงกลางๆนะครับ อันที่เกี่ยวเหยื่อเด้อพี่น้อง หลายสูตรแล้วแต่ เอา ขอเข้าไปเลย หมึก นี่คือเหยื่อปลาโด นี่ ปล่อยไปเลย มั่งขนาดเดียวนี่ปลาโดนี่เหยื่อเหยื่อนี่
ใส่ ใส่ยังไงมัน
เหยื่อดินนี่เนาะเหยื่อเป็นไหม ว้าหอยมันหมานเด้อหอยดึงขึ้นมาเบิ่งอ่ะ วางเหยื่อแล้วนะครับนี่นะครับ ไปลูกเอาปลาโดมันหมาน
กินตัวใหญ่ก็ได้เลย มีบ่ตัวใหญ่
โอ้ติดนี่คือสิ ดึงกันนั่นบาดบุบาดเนาะ ใส่สองเส้นนะเพราะมันแคบใส่สองเส้นก่อน
สองหลัง
สองหลัง เผือกเส้นเดียวแต่ว่าใส่เบ็ดสองหลัง
นี่ละลัง
ว่ามันยังไปซื้ออยู่ผมซื้อมาแล้วเดี๋ยวนี้
ไอ้
แบบนี้
เสียกนี่
เออ
บ้านเฮาก็มีตัวนี้ซื้อ
ป้อยหนึ่งเพิ่นว่าป้อยบ่
แม่น
ผมซื้อมาป้อยหนึ่งกับอัดขาวๆนี่ป้อยหนึ่งเลยดิ
ได้ไงซำนี้มัน
นี่
ใส่น้องเฮาซำนี้ก็ได้
หลงหลงบอก
ซำบ้านเฮาใส่ในหนองได้อยู่ได้เสียบมัน
ใส่มูลมาได้
ถ้าน้ำมันบ่บ่ไหลก็บ่เป็นหยังได้คือกันแต่ว่าถ้าน้ำไหล ขาดปึ๊บ สองตุ้มมันเด้อ มา จะได้สิจะได้สิแม่น ถ้ามันมีกินแท้
แต่มันอยู่ไหน
แม่น
เอ๊ะ ฮะ ปล่อยเยอะ ครับ เรียบร้อยครับ
ดึงเบ็ดเขาอีก
สองหลังแล้วแต่งเบ็ดไหม
แล้วลูกมันมืออึดเศร้าหุ่นละ
เกี่ยวเยอะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน เสียบเยอะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันกับพ่อใหญ่นิด โดมออนซอนเดย์มันๆนะ
บ้ามันมัน
จะถึงเวลายามเบ็ดนั้นฝนได้ตกลงมาอย่างหนักนะครับ พวกเรามายามเบ็ดผิดเวลานะครับเหยื่อนั้นได้ขาดและก็หลุด ไปนะครับ แสดงว่าจุดตรงนี้นั่นต้องมีปลาชะโดแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งคลิปเราจนจบนะครับ มันๆนะ